เพิ่มรายได้2เท่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในสถานการณ์ตอนนี้คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังมีแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยฝูงปลานานาชนิดชาวบ้านมักจะพากันมาตกปลาที่นี่เป็นประจำแต่ด้วยความที่แม่น้ำแห่งนี้กว้างใหญ่และลึกมากคนส่วนใหญ่ที่มาตกปลาจึงกลับบ้านมือเปล่าไม่มีใครได้ปลากลับไปแม้แต่ตัวเดียวแล้วก็เที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าอย่าไปตกปลาที่นั่นเลยมันไม่ work แต่ในขณะเดียวกันมีชายคนหนึ่งที่หน้าบ้านของเขาอยู่ติดกับแม่น้ำแห่งนี้แม่น้ำที่ลึกและกว้างใหญ่ที่หลายๆคนตกปลาไม่ได้ทุกๆเช้าเขาจะตื่นมาและโยนขนมปังลงแม่น้ำที่บริเวณหน้าบ้านของเขาเป็นประจำเขาทำแบบนี้มานานหลายเดือนหลายปีทำให้มีปลาจำนวนมากมายมาแหวกว่ายอยู่บริเวณหน้าบ้านของเขาเมื่อวันหนึ่งเขาอยากกินปลาเพียงแค่เกี่ยวเหยื่อกับเบ็ดตกปลาแล้วโยนลงน้ำเขาก็สามารถตกปลาขึ้นมาได้อย่างง่ายดายในขณะที่หลายคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีเงินทองหายากขายของไม่ได้แต่ในทางกลับกันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ขายของดีมากมายรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนการขายของเราต้องขายในที่ที่มีคนเยอะๆเพราะคนเหล่านั้นมีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของเราที่ที่คนเยอะเราอาจจะนึกถึงถนนคนเดินหรือไม่ก็ตลาดสดตลาดนัดแต่ยุคนี้ยุคที่มีโรคระบาดผู้คนไม่ค่อยออกจากบ้านร้านค้าเงียบเหงาแต่อย่าลืมว่าโลกเชื่อมต่อกันอย่างไร้พรมแดนที่ที่มีคนเยอะที่สุดตอนนี้คือ Facebook ปัจจุบันผู้ใช้ Facebook ในประเทศไทยมีมากกว่า 50 ล้านบัญชีนี่คือสถานที่ที่มีผู้คนมากมายมหาศาลถ้าเรารู้วิธีเข้าถึงผู้คนเหล่านั้นได้จะสามารถเพิ่มยอดขายให้เราได้หลายเท่าหลายคนเปิดเพจขายของออนไลน์แล้วขายได้ไม่ดีก็บอกว่ามันไม่ work แล้วก็เลิกไปเปรียบเทียบในนิทานเหมือนชาวบ้านที่ตกปลาไม่ได้สักตัวเพราะเขาไม่มีกลยุทธ์ไม่มีวิธีที่ชาญฉลาดแต่ทำไมชายอีกคนหนึ่งกลับตกปลาได้อย่างง่ายดายอะไรคือความแตกต่างในการขายของออนไลน์คุณต้องมีกลยุทธ์มีวิธีการทำให้ลูกค้าเข้าหาคุณเหมือนฝูงปลามาแหวกว่ายอยู่รอบๆตัวกลยุทธ์นั้นมีหลายวิธีแต่ที่ผมใช้แล้วได้ผลที่สุดคือวิดีโอคอนเทนต์ผมใช้วิธีนี้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลักแสนหลักล้านคนแบบออร์แกนิกล้วนๆโดยไม่ต้องยิงโฆษณาแม้แต่บาทเดียวถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้ผมจะเอามาสอนในคอร์สเทคนิคการหาลูกค้าออนไลน์สำหรับตัวแทนจำหน่ายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสนใจรีบสมัครด่วนรับสมัครแล้ววันนี้ถึง 5 กันยายนนี้เท่านั้นหากสนใจสมัครพิมพ์ว่าตัดต่อวิดีโอผมจะส่งรายละเอียดการสมัครให้ทันทีสามารถอ่านรายละเอียดทั้งหมดในแคปชั่นได้เลยครับแล้วพบกันครับ